สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาท่านนะคะ ที่ใช้ ผลิตภัณฑ์ของบีโกนะคะ กับมะม่วงนะคะกับน้องมะม่วงนะคะ เดี๋ยวท่านลองดูนะคะ ค่ะอันนี้เป็นสวน ของทาง
วันเพ็ญ
น้องวันเพ็ญนะคะน้องวันเพ็ญนะคะ พี่สมบัตินะคะคนนี้เลยได้มาแนะนำ นะคะค่ะกับสวนมะม่วงนะคะ ออกสวยมากเลยค่ะออกสวยมากเลย ดูนะคะ ใช้บีโกของเรานะคะ แนะนำโดยพี่สมบัตินะคะแนะนำพี่สมบัติเนาะพอดีช่วงนี้ รอน้องวันเพ็ญอยู่นะคะ ค่ะก็เลย แอบถ่ายแอบถ่าย ดูนะคะ สวยมากเลยค่ะ โอ้โหเยอะมากเลย อ่ะอ่าเดี๋ยวเราจะพาไปชมนะคะ ดูนะคะ จากแม่จาก อ่าบีโกของเรานะคะจากบีโกของเรานะคะ
บีโกแม่ส้ม
จากบีโกของเรานะคะ อ่าดูนะคะ สวยค่ะสวยค่ะ อ่า ถือว่าโอเคนะคะ มะม่วงแปลงนี้โอเคมากเลยนะคะ ค่ะก็ขอบคุณ น้องวันเพ็ญด้วยนะคะที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของบีโกนะคะ ค่ะท่านใดที่ยังไม่ได้ทดสอบทดลองใช้ นะในเรื่องของบีโกนะคะ ท่านสามารถ ติดต่อได้นะคะที่ดีเจสาวผักเม็ดนะคะ ดูนะคะสวยค่ะสวยนะคะ ค่ะสวยมากเลย ออกช่อสวยมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ จากการใช้บีโกของเรานะคะ การใช้บีโกของเรานะคะ อ่าสนใจสนใจก็ติดต่อพี่สมบัตินะคะ บ้านหนองหินนะคะ